สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับเพื่อนๆทุกคนครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับวันนี้พาทุกท่านมาที่ สวนผักไฮโดรโปนิก นะครับ โรงเรือนปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับของผมนะครับซึ่งเป็นมือใหม่หัดปลูกได้ประมาณ สามสิบ กว่าวันนะครับ หรือเดือนเศษๆนะครับ พร้อมกับอายุของผักนี่แหละครับ วันนี้จะมาเล่าปัญหานะครับ ที่มือใหม่นะครับปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ ที่จะต้องเจอนะครับ หรือไม่ ก็เป็นปัญหาสำหรับคนที่ปลูกนานแล้วก็เจอเหมือนกันนะครับก็คือ เรื่องของ ผักยืดนะครับ หรือว่าแสงนั่นเองไม่เพียงพอนะโดยเฉพาะ ช่วง หน้านี้นะครับเป็นฤดูฝนฝนตก ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับทำให้ฟ้านี่มันครึ้มอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ นะครับสิ่งที่สำคัญ นะบริเวณโรงเรือนของเราโดยรอบเนี่ยนะครับนะ การที่เราจะปลูกผักเนี่ย ต้นไม้นะครับ เวลาต่อให้ไม่มีฝนก็ตามเนาะ แดดปกติเนี่ยแหละครับ มันจะบังนะครับอย่างของผมเนี่ยก็มีต้นไม้ นะอยู่ต้นนี้นะครับนะครับ มันบังนะครับทำให้ ช่วงเช้านะครับตอนมีแดดเนี่ย ก็คือ ประมาณเกือบสิบโมงได้นะครับถึงจะ ดวงอาทิตย์มันจะพ้นนะครับ ถึงจะได้แสงนะครับ ทำให้แสงบางทีไม่เพียงพอนะครับ เราต้องเคลียร์เรื่องต้นไม้ก่อนอันดับแรกนะครับ เรามาดูผักกันเนี่ยนะครับ ผักอายุยังไม่ถึง สี่สิบวันเลยนะครับ ผักนี่เก็บเกี่ยวอยู่ประมาณ อายุ สี่สิบ สี่สิบห้า วันนะครับตามที่ศึกษามานะครับ หรือจะเก็บก่อนนั้นก็ได้นะนะครับไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่ามันน้ำหนักจะไม่ได้แค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็เก็บไปก่อนแล้วนะครับ อ่าบางส่วนเนี่ยเก็บไปขายก่อนแล้วนะครับ ประมาณสามสิบกว่าวันนี่ขายรอบแรกไปแล้วนะครับ ก็ไปขายตามตลาดนัดแถวบ้านนะครับไม่ได้คิดอะไรมากมายหรอกครับเนาะ เราไม่ได้หาตลาดมาก่อนนะครับโอ้ฝนตกหนักแล้วครับ อ่าแมลงนะครับ อันดับสองก็คือแมลงนะครับอย่าคิดว่ามันไม่มีนะครับพวกหนอนพวกอะไรนะครับเนาะ นะครับ นี่เราก็หาวิธี อ่าใช้ยาเป็นเป็นเป็นสมุนไพรนะครับเนาะ เออเบื้องต้นผมใช้สมุนไพรก่อนนะครับ ก็ ปัญหาหลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ พวกหนอนนะครับนะหนอนนะ ตอนนี้กำลังทดสอบอ่าสมุนไพรนะครับนะครับ เพราะเราต้องการที่จะ เบื้องต้นอยากให้มัน อ่าไม่มีพวกสารเคมีอะไรสารฆ่าแมลงอะไรแบบนี้นะ กับผักไฮโดรของเราเนี่ยแหละครับ นะครับ แล้วก็ อ่าหลักๆก็ไม่มีอะไรนะครับมีมีมีประมาณนี้นะครับเป็นแสงเกี่ยวกับแสงไม่เพียงพอนะครับ กับบางช่วงจังหวะแสงจ้าแสงจัดเกินไปเนี่ยนะครับนะพวกสแลนเนี่ยนะครับ ก็มีส่วนสำคัญนะครับนะอย่างเช่นตอนนี้เห็นไหมครับ เนี่ย มันเป็นการที่แสง เจอแสงมากเกินไปหรือเปล่านะครับขณะเดียวกันก็ยืดด้วย มันอะไรยังไงไม่รู้นะครับเพราะว่าทั้งแสงแดดจัดบางวัน แถมผักก็ยืดด้วยนะ นี่คือความที่เราต้องเอาใจใส่ดูแลนะครับก็คือวันไหนที่มีแดดจัด เราก็สแลนเนี่ยนะครับสำคัญนะครับแล้วควรที่จะ จัดระเบียบสแลนนะครับ ให้มันเลื่อนได้เข้าออกง่ายๆประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ทำเลยนะครับ เนื่องจากเอ่อเรากังวลเรื่องแสงที่ไม่พอ มากกว่าเราก็เลยเอาสแลนออกเลยนะครับปกติสแลนนี่อยู่ข้างบนเลยนะครับเนาะ ทีนี้ ปัญหาเกิดเลยครับก็คือแสงไม่พอนะครับ นี่พอเราเอาเราเอาออก ลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับ มันก็เกิดปัญหาบางวันแดดจัดนะครับเนาะทำให้ ผักสลัดบางชนิดเนี่ยนะครับอันนี้น่าจะเป็น อะไรเนาะจำไม่ได้ ผักกาดหอมอิตาลีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แฟนซื้อมาครับบางทีก็จำชื่อไม่ได้ครับเป็นมือใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมยืดนะครับยืดกับใบไหม้นะครับถ้าแดดแรงจัดเนี่ยนะครับนี่เห็นไหมเราต้องดูแลกับแมลงด้วยนะครับมันจะมีหนอนนะครับนี่ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ฉีดยาไอ้ที่เป็นสมุนไพรนะเพราะว่าคือไม่ได้ขายแล้วชุดนี้ก็จะเก็บไปกินหรือไม่ก็ จะโละก่อนนะครับรุ่นใหม่ก็กำลังเพาะนะครับ ก็เบื้องต้นก็จะมีปัญหา ประมาณนี้นะครับที่พบเจอนะครับ สำหรับ มือใหม่ท่านใดที่จะปลูกก็ เอาเอาประสบการณ์จากที่ผมเป็นมือใหม่ด้วยกันเนี่ยนะครับไป ไปปรับแก้นะครับนะ สิ่งที่เรารู้มาเรียนรู้มาผมก็เรียนรู้มาก่อนมากนะครับเรียนรู้อ่านมาเยอะมากนะครับก่อนที่จะลงมือจริงอะนะครับพอถึงลงมือจริงเนี่ยเราก็จะเจอปัญหาที่เราต้องไปแก้ไขอีกนะครับนะ นี่ก็สิ่งคือสิ่งที่เราจะต้องเจอนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านศึกษา ให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็ ไป เจอหน้างานจริงๆเลยก็จะดีนะครับว่าเราควรจะปรับแก้ยังไงครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงพอแค่นี้ก่อนครับฝนตกหนักมากแล้วครับเดี๋ยว ขอกราบขอบคุณครับ สวัสดีครับ